6. สิ่งสำคัญ ผู้ที่ตื่นรู้แล้วนั้น จะค่อยๆละเลิกไป คุณเคยรู้สึกบ้างหรือไม่ ว่าช่วงของชีวิตที่คุณได้ผ่านมา ช่วงเวลาที่ใช้ไปกับโลกภายนอกเหล่านั้น มันไม่สามารถตอบคำถามภายในได้อีกต่อไป คุณเริ่มตั้งคำถามขึ้นมาในใจ ตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยคิดว่าแน่นอน และเริ่มรู้สึกอย่างแตกต่างจากที่ผ่านมาว่า แม้ว่าคุณจะมีทุกอย่างอย่างครบถ้วน แต่กลับขาดบางสิ่งที่ลึกซึ่งยิ่งกว่า บางสิ่งที่ไม่สามารถซื้อหา หรือไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ และนั่นเองที่คือจุดเริ่มต้น ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ กระบวนการการตื่นรู้นั้น ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ที่ค่อยๆคลี่คลายออกไป เหมือนใบไม้ที่ผลัดสีอย่างเงียบงัน เหมือนสายน้ำที่ไหลไป และเปลี่ยนทิศทางใหม่โดยไม่ส่งเสียงอันดัง และในกระบวนการนี้เอง ที่คุณจะค่อยๆปล่อยวางจากสิ่งที่เคยยึดถือ ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ดี แต่เพราะคุณเริ่มเห็นแล้วว่า มันไม่ใช่สิ่งที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณ หรือเป็นที่สิ่งต้องการของคุณอีกต่อไป 1. เลิกแสวงหาการยอมรับจากภายนอก ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงปรบมือ และคำชื่นชมยินดี คุณอาจเคยรู้สึกว่า คุณต้องทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นพอใจ ต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ของตัวคุณเองในสายตาของคนอื่นๆ ต้องทำตัวเป็นใครสักคน เพื่อให้คนรอบข้างได้ประทับใจ แต่เมื่อใดที่คุณเริ่มตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณก็จะพบว่าการยอมรับที่แท้จริงนั้น ไม่เคยอยู่ที่โลกภายนอกเลย คุณเริ่มถามตัวเองแล้วว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตเพื่อใคร และเมื่อคำตอบเริ่มชัดเจนขึ้นมา คุณก็จะเริ่มปล่อย คุณเริ่มปล่อยความคาดหวัง ปล่อยภาพลักษณ์ที่ปั้นแต่งขึ้นมา ปล่อยความจำเป็นที่จะต้องเป็นที่รักของใครๆ คุณเริ่มหันกลับมารักตัวคุณเอง ในแบบที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆ และนั่นเองที่คือการยอมรับที่ลึกที่สุด คือการยอมรับจากภายใน 2. เลิกยึดติดกับวัตถุ คุณอาจเคยคิดมาก่อนหน้านี้ว่า การมีมากหมายถึงการมีคุณค่า แต่เมื่อคุณเริ่มตื่นรู้ คุณก็จะพบว่า สิ่งของไม่สามารถเติมเต็มช่องว่างภายในได้ คุณเริ่มเห็นว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้มาจากการครอบครองสิ่งใด แต่มาจากการเชื่อมโยง การเชื่อมโยงกับธรรมชาติ การเชื่อมโยงกับผู้คน และกับตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง คุณเริ่มลดความต้องการอยากได้ อยากมี ไม่ใช่เพราะคุณขาดอะไร แต่เพราะคุณเริ่มอิ่ม คุณอิ่มจากความเรียบง่าย อิ่มจากการมีน้อยแต่ลึกซึ้ง และอิ่มจากการที่ได้รู้ว่า คุณไม่ต้องมีทุกอย่าง เพียงเพื่อที่จะเป็นใครบางคน 3. เลิกพยายามควบคุมทุกอย่าง คุณเคยรู้สึกไหมว่า คุณเคยต้องวางแผนทุกอย่างให้พร้อม คุณต้องรู้ทุกคำตอบล่วงหน้า ต้องมีทางออกในทุกเรื่องของชีวิต แต่เมื่อคุณเริ่มตื่นรู้แล้ว คุณจะพบว่า ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ต้องควบคุม แต่เป็นสิ่งที่ต้องร่วมเดินทางไปกับมัน คุณเริ่มเรียนรู้ที่จะวางใจในกระแสของชีวิต เริ่มเห็นแล้วว่าบางครั้ง สิ่งที่ไม่เป็นไปตามแผนนั้น กลับนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ลึกยิ่งกว่า คุณเริ่มปล่อยให้ชีวิตเป็นเหมือนครู ปล่อยให้ความไม่แน่นอนเป็นบทเรียน และปล่อยให้ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมา เป็นโอกาสในการเติบโต คุณไม่ได้หยุดฝัน ไม่ได้หยุดในการลงมือทำ แต่คุณหยุดบีบชีวิตให้เป็นไปตามที่คุณต้องการ และนั่นเอง ที่คืออิสรภาพที่แท้จริง 4. เลิกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ คุณเริ่มสังเกตแล้วว่า คนบางคนในชีวิตของคุณนั้น เขาไม่ได้มีอยู่เพื่อเติมเต็ม แต่กลับทำให้คุณรู้สึกห่างไกล จากตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณเริ่มรู้สึกเหนื่อยกับการต้องปรับตัว เหนื่อยกับการต้องเก็บความรู้สึก และเหนื่อยกับการต้องเป็นคนที่ไม่ใช่คุณ โดยเมื่อใดที่คุณเริ่มตื่นรู้ คุณจะกล้าถอยออกมาจากความสัมพันธ์ ที่ไม่สอดคล้องกับคุณอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะคุณเกลียดหรือโกรธเขา แต่เพราะคุณรักตัวเองมากพอ ที่จะไม่อยู่ในที่ที่ทำให้คุณเล็กลงไปได้อีก คุณเริ่มเลือกคนที่ฟังคุณด้วยหัวใจ คนที่เห็นคุณในความจริง และคนที่พร้อมจะเติบโตไปกับคุณจริงๆ ไม่ใช่ฉุดคุณเอาไว้กับอดีต 5. เลิกลดทอนตัวตนลง เพียงเพื่อให้คนอื่นสบายใจ คุณอาจจะเคยเงียบ ทั้งที่มีสิ่งที่อยากจะพูดออกไป เคยยิ้ม ทั้งที่ใจร้องไห้ เคยแสร้งว่าโอเค ทั้งที่ข้างในมันไม่เป็นเช่นนั้นเลย แต่เมื่อคุณเริ่มตื่นรู้ คุณจะเริ่มกล้าพูดความจริง กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง และกล้ายืนอยู่ในความรู้สึกของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องขอโทษอะไร คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า การเป็นตัวของตัวเองนั้น ไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่เป็นการกลับคืนสู่ความซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเอง และเมื่อคุณเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณจะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับคุณจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องฝืนเพื่อให้ได้มา 6. เลิกกลัวความตาย ความตายเคยเป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยง เฉกเช่นเดียวกับมนุษย์ปุถุชนทั่วไป แต่เมื่อใดที่คุณเริ่มตื่นรู้ คุณจะพบว่าความตายนั้นไม่ใช่ศัตรู แต่กลับเป็นครูที่ลึกซึ้งที่สุด ครูที่สอนให้คุณเห็นคุณค่าในทุกลมหายใจ ครูที่สอนให้คุณรักโดยไม่รั้ง และครูที่สอนให้คุณใช้ชีวิตไปอย่างเต็มที่ คุณเริ่มที่จะอยู่กับปัจจุบัน เริ่มพูดคำว่ารักโดยไม่รั้งรอ เริ่มให้อภัยโดยไม่ลังเล และเริ่มที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอีกแล้ว คุณก็จะไม่เสียใจ การเดินทางทางจิตวิญญาณนั้น ไม่ใช่การวิ่งไปข้างหน้าอย่างเร่งรีบ แต่เป็นการค่อยๆถอยกลับเข้าไปภายใน กลับไปสู่ความเงียบที่คุณเคยหลีกเลี่ยง กลับไปสู่ความรู้สึกที่คุณเคยกลบไว้ และกลับไปสู่ตัวตน ที่คุณเคยลืมไปว่าเคยมีอยู่ ทุกสิ่งที่คุณค่อยๆเลิกนั้น ไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการปลดปล่อย ปลดปล่อยจากภาพลวงตา ปลดปล่อยจากความคาดหวัง ปลดปล่อยจากเสียงที่ไม่ใช่ของคุณ และเมื่อใดที่คุณปล่อยมันไป คุณก็จะเริ่มได้ยินเสียงที่แท้จริง เสียงของจิตวิญญาณ ที่กำลังเรียกคุณกลับบ้านที่แท้จริง ขอให้คุณเดินต่อไปด้วยความอ่อนโยน ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า ความอ่อนโยนคือพลังที่ลึกที่สุด และขอให้คุณรู้ว่า แม้เส้นทางนี้จะเงียบงัน แต่คุณไม่ได้เดินเพียงคนเดียว เพราะทุกคนที่กล้าที่จะตื่นรู้ ล้วนเป็นแสงเล็กๆที่ส่องนำกันและกัน ในความมืดมิดของโลกใบนี้ หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ